สวัสดีครับท่านผู้ชมเครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรีทุกท่านเรนสกายวอล์กแล้วนะครับขณะนี้นะครับก็มีการรวมตัวเมื่อช่วงห้าโมงเย็นที่ผ่านมานะครับโดยมีเจ้าหน้าที่นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูบรรยากาศโดยรวมในขณะนี้นะฮะโดยอาจจะมีการตรวจคัดกรองนะครับเริ่มมีการตรวจคัดกรองก่อนที่จะเข้าไปในร่วมกิจกรรมในวันนี้นะฮะมีการอำนวยความสะดวกโดยเจ้าหน้าที่นะฮะ ก็ได้ดูไว้นะครับก็วันนี้ท่านผู้ชมได้ดูกันไปพร้อมๆกันก็ขณะนี้ก็มีการนะครับตั้งสองฝั่งด้วยกันนะครับถ้าได้ดูไปพร้อมๆกันเนี่ยก็คือจะมีในส่วนของสองฝั่งนะครับทาง MBK เองนะครับก็ได้อยู่ด้วยนะครับโดยตอนนี้กิจกรรมก็มีการดำเนินการอยู่แล้วนะครับเริ่มเล่นกอง นะครับคนก็หลากหลายอยู่นะครับวันนี้ก็หรือว่าเป็นคนทั่วไปนะครับที่มานะครับแล้วก็ในส่วนวลชนเองก็มีนะครับโดยตอนนี้มีการทำกิจกรรมแล้วนะครับถ้าท่านผู้ชมได้ดูพร้อมๆกันก็น่าจะเป็นในส่วนของป้ายนะครับ,บเกี่ยวกับการประนามเกี่ยวกับปัญญาการต่างๆนะครับใด ทั้งติ้นนะครับวันนี้ไม่ได้ตรวการดูกระตุกเอาไม่ไม่รู้ไม่ได้ดูเลยยังไม่ตามเลยวันนี้ทีิ่งไปวันนี้ต้องตามนะไม่มาไม่มาครับวันนี้มาคนเดียวโดยบรรยากาศโดยทั่วไปขณะนี้ก็มีการเหมือนแสดงโชว์นะครับถ้าท่านได้ดูไปพร้อมๆกันเนี่ยหลายคนก็คงได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นนะครับวันนี้ก็โอเคแล้วนะสอนรือว่าโอเคแล้วผมได้พาได้ได้ว่าอะไรเรียกว่าได้ชาร์จได้ชาร์จพลังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าโอเคแล้วได้สบายใจขึ้นมีการพิมพ์ลูกบอลด้วยคำว่าปล่อยเพื่อนเรานะครับถ้า,าดูแล้วก็การปิดหูปิดตาปิดปากนะครับ ร <S <S า,ากวมกนี่ก็คือเป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูก่อนนะครับโดยรอบหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะนําทุกท่านไปดูบรรยากาศโดยรวมอีกครั้งหนึ่งผมก็พาทุกท่านไปดูบรรยากาศโดยรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างไรในวันนี้เองก็เป็นการที่กระจายนะครับมวลชนสัญญ่ก็ยังนั่งกระจายอยู่นะครับเรียกว่ามาเป็นกําลังใจมากกว่านะครับท่านก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้ไปเท่าไหร่นะครับ เราวันนี้เองหลายอย่างที่ยังบอกไว้ครับว่าเจ้าหน้าที่ได้บอกแล้วเนียครับว่าการชุมนุมนี้เขาบอกว่าผิดกฎหมายนะครับปอนิชัยได้พูดไว้นะครับแต่ที่นี่ทําตรงนี้เขาเรียกว่าเสรีภาพหรือไม่ก็ไม่รู้นะฮะเสียงอาจจะไม่ดังเท่าไหร่นะครับพอดีวันนี้อย่างอย่างที่บอกยังไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับพยายามกินยาอยู่นะครับก็โอเคนะครับ ก็สใหญ,ญ่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับทั่วไปนะครับโดยทั่วไปนะครับญญก็กเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับมีการไอเม็ดเป็นกลุ่มราชดำมีกลุ่มราชดำนะครับเป็นกลุ่มหนึ่งที่ร่วมอยู่ในหมู่บ้านเดือนธนูมาแล้วก็สมาชิกของราชดำก็มีการแปลรูปนะครับ อ่าเป็นเพื่อนนะครับเป็นเพื่อนบางตานะครับในแกในส่วนของทอโจนหิ้วนะทก็ยังไม่ได้คืนครับตอนนี้มีการมาแล้วนะครับตอนนี้เตรียมมีการแถลงการอีกแล้วนะครับเตรียมประกาศอีกแล้วนะครับตีก็หายหลายชั่วแล้วก็ัันนี้ทีวันนี้ครับพอเราจะมาแสดงวนีกจเราจะยอมให้เพื่อเราถูจัพั้คนหรงร้อยกว่าคนช่นยวกันนะครับตอนนี้มีการแถลงอีกแล้วนะครับ เตรียมมาแถลงอีกแล้วนะครับเนื่องจากโควิดมาอีกแล้วนะครับตอนนี้นะครับเนื่องจากเอาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วนะครับหน่วยครับเมื่อวานก็แปลกดีนะครับไม่เป็นไรแต่หุบปากท่รักที่ตรวจเดียวช่วยดูแลความปลอดภัยจากกลุ่มปิตป้องสถาบันได้ไหมครับ ก็มีการนะครับประกาศจากเจ้าหน้าที่เตรียมเลยครับแต่เมื่อก่อนเมื่อเมื่อวานนี้ก็แปลกดีเนาะไอที่ไป参加กิจกรรมสามสิบกว่าคนเนี่ยไม่มีก็แปลก,ก,กดีนะก็มีการชูรสามนิ้วนะครับชูดสามนิ้วเป็นระยะระยะระหว่างเราเจ้าหน้าที่ตำรวจถแถลงการนะฮะตอนนี้เราไม่อยากเข้าไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมอารมณ์ขึ้น นะครับพูดตรงๆผมเลยขออยู่ไกลๆดีกว่าคือไม่งั้นเดี๋ยวเรายั้งอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ถ้าไปใกล้ๆอ่ะท่านผู้ชมอ้าวไม่ได้ยินด้วยไม่รู้เขอาอ่านให้ใครฟังนะครับตอนนี้ครับ

ต่างๆออกมาสารพันโลกนะครับแต่ถ้าเป็นปกป้องอีกกลุ่มนะใส่เสื้อเหลืองนะผมไม่ได้ว่านะแต่โลกจะไม่ค่อยมาหรอกนะคนก็โหนะธรรมดาครับตอนนี้คนเริ่มโหนแล้ว

ใช่คำตอไม่ได้ครัพี่น้องครับายว่าต้องไปแจ้งความในพื้นที่ที่มาดามเดียไปชุมนุมเมื่อส่งบด้วยครับมตร้าตด้วยนะกากอชวครับก็มาดามเดียนะครับเมื่อวานที่เขาบอกว่าให้พี่น้องไปแจ้งได้เลยนะครับไปแจ้งที่สนอได้เลยนะฮะ ท่านใดว่างพรุ่งนี้นะครับไปแจ้งความได้เลยนะครับไปแจ้งความได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่บอกแล้วนะครับสามารถไปแจ้งความในท้องที่ได้เลยไปร้อยคนแจ้งร้อยคนเลยนะครับที่ท้องสอานนี้ได้เลยนะครับเขาบอกว่าแทนงที่ที่มีการสเก็ตนะครับเจ้าหน้าที่บอกสามารถไปได้เลยนะครับเราก็ไปแจ้งได้เลยพรุ่งนี้ไปได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปด้วยนะครับไปแจ้งความเลยนะครับถือว่ามาดามเดียทำแเราก็ต้องไปแจ้งเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าแล้วเราจะไปตามทุกวันใช่ไหมฮะว่าพรบโลกสรุปแล้วมันใช้ควอคุมอะไรกันแน่นะครับ ก็ใครว่างนะครับก็บอกว่าแจ้งได้นะครับเชื้อโลกเราไปฟ้องเ็ได้นะครับพวกนี้เราไปดูนะว่ามาดามเดียจะผิดไหมนะครับก็เราดูก็อันนี้ก็มีการประกาศแล้วนะครับว่าเตรียมอันนี้มีการประกาศแล้วนะครับให้นั่งลง เราขอประกาศเลยว่าเพื่อนเราจะได้รับการปล่าาปอยตัวแล้วเราจะตัดไม่ยอ,อมครับครับผมนี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมในขณะนี้นะครับก็คือบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับในส่วนนี้เองนะครับก็เดี๋ยวดูนะครับก็เดี๋ยวเราได้ไปพูดคุยกันนี่คือบรรยากาศโดยรวมนะครับกิจกรรมค่ำคืนนี้ยังยาวไกลนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่กําลังจะมานะครับก็ยังมาดูได้นะครับมาร่วมกันได้นะครับก็จะมีป้าๆนั้นๆนะครับเป็นกําลังใจมานั่งตอนนี้ที่เราเห็นก็จะเป็นในส่วนข รูปนะครับรูปพี่พอสลงไฟเย็นแล้วก็เฮียรสงนะครับถ้าเราจำได้นะครับสงศักชัยนะครับแปดเต็มรอบบริเวณแห่ง MBT นะครับรูปด้านไหนก็จะเป็นโตโต้นะครับโตโต้แล้วก็ในส่วนของการวีโวนะครับบริเทียนั่นเองนะฮะเป็นการบอกว่ายังไม่มีการปล่อยเพื่อนนะครับนี่คือบรรยากาศโดยรวมในขณะนี้นะครับก็เดี๋ยวว่ากันนะฮะ นี่คือบรรยากาศโดยรวมก็เดี๋ยวพี่แผนน่าจะออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอด,ดูคาดว่าได้ออกแล้วนะครับผมว่าอ,อันนี้ไม่มีค้างคืนนะครับก็กลับนะครับก็แค่ ตอนนี้ก็มีการวางนะครับวางคำว่าแอมไทยไอ้อ๊อทไทยประยุทธ์อายุทย์ไทยนะครับรัฐบาลประยุทธ์ข่าวของประยุทธ์จันทโอชาแน่นอนครับพี่น้องก็เป็นการโจมตีปัญหาถูกต้องครับได้ข่าวว่าเอาข้าวของมาเรื่องมาตั้งแล้วนะครับว่าแล้วป็นรัฐมนตรีจราศาว่าท้ายจริง โอเคนะครับนี่คือบรรยากาศโดยรวมในขณะนี้นะครับงเดียวผมจะได้มาพูดคุยกับทุกท่านได้โดยได้ดูคุยกันนะครับโดยรวมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับช่วงนี้ก็เดี๋ยวขอปิดบรรยากาศไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงนะครับท่านใดสนใจก็มาที่ m b k ได้นะครับเอาเจอกันนะครับสวัสดีนะครับช่วงนี้